วันนี้อากาศร้อนจริง เอ๊ะ ท่านพี่ริษยามาทำอะไรที่เมืองอันดาจันตราแห่งนี้ หม่อมฉันนึกว่าท่านพี่ริษยาอยู่ที่เมืองมืดใต้บาดาลเสียอีก
มัสยา เจ้าศึกษาพลังเสร็จแล้วหรือ
เพคะ หม่อมฉันได้แวะไปเมืองมืดมา ท่านพ่อท่านแม่หายไปไหนหรือเพคะ
พวกเขาได้ตายไปนานแล้ว
พวกเขาสิ้นชีพแล้วหรือ ใครเป็นคนทำเช่นนี้ ท่านพี่ได้รับบาดเจ็บนี่ มัสยาจะแบ่งพลังงานให้ท่านพี่สามารถเป็นปกติได้ ชื่อ
ขอบใจมากมัสยา ขอบใจมากมัสยา คนที่ฆ่าท่านพ่อท่านแม่ คือพระธิดามัจฉา
ข้าไม่เชื่อว่าพระธิดามัจฉาจะเป็นคนสังหารพวกเขา ท่านพี่ลิษยายังไม่หยุดที่จะครอบครองบัลลังก์อีกหรือ
นี่ข้าพูดขนาดนี้เจ้ายังไม่เชื่ออีกหรือมัสยา ใช่ ข้ายังครอบครอง ใช่ ข้าอยาก เอ้ย ใช่ ข้ายังอยากครอบครองบัลลังก์ เจ้าต้องช่วยข้านะมัสยา
ไม่ ข้าไม่มีวันทำผิดต่อพระธิดาทั้งสอง
งั้นข้าจะกำจัดเจ้าซะ
ไม่นะ ท่านพี่จะทำเช่นไรก็ทำเลยเพคะ
งั้นข้าไม่กำจัดเจ้าแล้ว ง่ายอะไร งั้นข้าไม่กำจัดเจ้าแล้วก็ได้ แต่ข้าจะกำจัดพระธิดามัจฉา พระนางยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองอันดา จันตรา
ไม่ ข้าไม่ยอม ไม่ ข้ายอมแล้วท่านพี่
ดี งั้นพรุ่งนี้ไปต่อสู้กับพระธิดา มัจฉา เจ้าต้องต่อสู้กับพระธิดามีนะ
มัตสยา
มัสยา อะไรเนี่ย มัสยา เจ้าต้องต่อสู้กับพระธิดามีนา ข้าจัดการมัจฉาเอง
เพคะ ท่านพี่มีนา พรุ่งนี้ลิษยากับมัสยา จะมาต่อสู้กับพวกเรา มัสยาถูกลิษยาบังคับให้ต่อสู้
โอเค มัจฉา
ท่านพี่พร้อมแล้วใช่ไหม
ข้าพร้อมแล้ว มัสยา
นี่เจ้าไม่รอดจากข้าแน่ เย้ ชึง
ย่า
เจ้าแช่แข็งพลังของข้าหรือ เจ้าหยุดพลังของข้าได้งั้นหรือย่า เย่
โอ้ย
พี่มีนา เฮ้ยอะเอา หางต้องแห้งให้ได้
ขอบใจนะมัจฉา ขอบใจนะมัจฉา